แผนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการฉบับที่ สี่ กำหนดวิสัยทัศน์ว่าคนพิการทุกคนได้รับการศึกษาพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและปลอดภัยในสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ กำหนดพันธกิจไว้ สี่ ด้านก็คือ หนึ่ง ส่งเสริมคนพิการทุกคนให้ได้รับการศึกษาและพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพด้วยรูปแบบที่หลากหลายและมีคุณภาพในทุกระดับและทุกระบบ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้คนพิการสำเร็จการศึกษาอย่างน้อยภาคบังคับ มีทักษะและสมรรถนะในการประกอบอาชีพ สามารถใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและปลอดภัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ สาม ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ให้จัดการศึกษาสำหรับคนพิการอย่างมีวิสัยทัศน์และมีคุณภาพ สี่ ส่งเสริมการบูรณาการและพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ให้จัดการศึกษาสำหรับคนพิการอย่างมีวิสัยทัศน์และมีคุณภาพ สี่ ส่งเสริมการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการให้คล่องตัวมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายเดียวกัน